วันนี้เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้คุณจะได้เจอกับดีเจทักลี่ ช่วงประมาณ ตีสามตีสี่ตีห้า นะฮะ <coughs> แล้วช่วงประมาณบ่ายๆเที่ยงๆคุณจะเจอกับแต้วไม่รู้จะโผล่มาหรือเปล่า <coughs> ตื่นมาตกใจเลยสิบหกชั่วโมงไอ้เหี้ย
อ๋อทำไมประตูมันพิการแบบนั้นล่ะ
ลากมาฆ่ารายการลากมาฆ่า ถ้าไอ้เหี้ยแจ็คอยู่ไอ้เหี้ยแจ็คโดนแน่ไอ้สัตว์
เปลี่ยนแปลงแล้วนะ คนเลิง
หืม
เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วนะ
เฮ้ยดีแล้ว มีแต่คนบอกว่ากูอยู่เบื้องหลังเบื้องหลังเหี้ยอะไรกูไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรสักอย่างเลยไอ้สัตว์ ที่กูรู้อย่างเดียวอะคือว่ามีแมปมาลงเว้ยไอ้เหี้ย
หมายถึงแมปปะแกนะ
อืม
อ่า ไม่รู้จริงไม่รู้จริงอันนี้ไม่รู้จริง
ไอ้แจ็ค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  ขาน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  ขานไอ้เบิร์ด
แจ็คนอนแจ็คนอนอยู่แจ็คนอนอยู่ เขาบอกให้มึงค้านกูเยอะ
อะไร
ไม่ไม่ต้องบอกไอ้เหี้ยมันคานอยู่แล้วไอ้สัตว์
ๆค้านเจ็ดบาปไป <laughs> ตัวปั่นอยู่แล้วแจ็คอะ
เฮ้ยกูมีบัตรประกันสี่ใบเลยนี่ว่าไอ้เหี้ย
นี่แหละเหตุผล เหตุผลที่ผมโดนด่าเนี่ยเพราะเป็นอย่างนี้แหละ โดนด่าบ่อยๆอ่ะ
ได้บัตรประกันสี่ใบว่าน้อง แค่ผมรอศึกเมาโคตีกับดีจีว่ะเฮียน่าจะเดือดอ่ะสัตว์กูอยากเห็นสภาพดีจีโดนล้มไหมเฮีย คือผมว่าซิกซิกแม่งพอเป็นไปได้ที่จะล้มดีจีเว้ยถ้าจำนวนคนมาแล้วอ่ะไอ้เฮียแล้วผมเอาโยนรถให้ให้ซิกซิกอ่ะ กูบอกเลย ว่าแบบแม่ง ตบตบสี่จักรพรรดิลงลงอ่ะไอ้เฮีย อยากเห็นว่ะ พี่โรจน์เดี๋ยววันหน้าผมไปหน่อยนะพี่ผมไปเจอ จี ดี อาร์ พี่เลย พี่
มันบอกมาลืนนี้ถึงจะเสร็จอ่ะ
พี่จอดพี่จอดพี่จอดไหนฮะ จะไปจอดไหน
ไม่รู้เลยว่ะ
จอดบ้านผมไหมฮะ
ไม่ได้นี่ลูกรักเลยต้องไปดูทุกวัน
<laughs> งั้นเอาแบงค์ลาเรนแทนก็ได้พี่ชาย
ก็ได้มึงเอาบ้านเคลียร์ให้ขึ้นได้ก่อนมันก็เลนเตี้ยกว่า
เอาดีๆ
ที่สามสี่อีกนะจริงยกลิฟต์แล้วยังเตี้ยกว่าเลยหน้ามันจะติดพื้นอยู่แล้ว
โห อย่างยากเลยอะแล้วไม่กล้า
หน้ายาวเลยมันก็เลนอ่ะ
ด้วย ไม่ผมเอาที่นั่นลองได้อะแต่ว่าไม่เอาอะ
ไม่เป็นไรถ้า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 คืดก็ พวกกันยี่สิบเก้าล้านพอลดให้พิเศษ ไม่ต้องซ่อมมาคืนเอารถไปเลยเอาตังค์มาคืนอย่างเดียว
เอาแค่ว่า
สวัสดีครับ
สามห้า
สวัสดีครับ
สามห้ากับสามสี่ผมว่ายังไม่ได้ราคานั้นเลยอะ
โลเลยครับ
สวัสดีครับ
ก็อีกแป๊บเดียวมึงหาอีกสองเดือนก็ได้แล้วห้าสิบล้าน
โอ้ยพี่เกินไปพี่ชาย
หาที่เมียเอาไปซ่อนไว้อะเดี๋ยวก็เจอ
เออได้ได้นะผมว่าได้พี่
<laughs>
มีแต่คนบอกคิดถึงน้องสกายอ่ะพี่
เนี่ยรออยู่ อยากให้มันเล่นตอนกลางวันพวกเองก็ไม่เล่นกันไงกลางคืนมันก็
อ๋อใช่ใช่ใช่
เนาะเล่นได้แป๊บเดียว
โจ๊ก ไอ้โจ๊ก เอารถไปเติมน้ำมันดิรถไปเติมน้ำมันดิ
เปิดเซิร์ฟเด็กไหมล่ะพี่เราเปิดเซิร์ฟเด็กไหมล่ะอีกเซิร์ฟนึงอะ
เอาป่ะพี่ผมเปิดให้นะ
โอ้ยเฮียนี่
ก็ดีนะ
สัตว์กูให้มึงเอารถไปเติมน้ำมัน
รับเฉพาะเด็กอะ
น่าสนใจนะพี่สักเปิดสักประมาณไม่
แล้วใครจะไปดูแลไม่ไม่นัวเนียเลยเหรอวะนัวเนียจัดเลย
ไม่เปิดเปิดสักสามสิบสามสิบสองพี่แล้วก็ให้มี เอ็น พี ซี อยู่ในเมืองไง
นัวเนียจัดเลยกูว่า
ได้อยู่นะสนุกดีผมว่านะ
ไม่ปัญหาคือ
สวัสดีครับ
มึงไม่น่าสวัสดีครับไม่น่าจะมีรายได้จากเซิร์ฟเด็กไง
ก็ไม่ต้องทำไงพี่เราเรา
มึงจะเอาตังอะไรกันมา
เปิดให้เล่นไงพี่เปิดให้เล่นไง
ไม่เอาเราไม่เอารายได้ไง
อันนี้ทำอะไรอ่ะอัน
เราไม่เอาอยู่แล้ว
คือไป
นี้ทำอะไรอ่ะ
ไปเปิด
เอาลูกมาฝากไว้ที่นี่แล้วให้ตีไปเป็นหัวหน้าโรงเรียนอนุบาลใช่ไหมจ้างไอ้ตีวันละสองร้อยห้าสิบ
ใช่ ไม่เดี๋ยวผมจ้างเดี๋ยวงี้ดีกว่าผมจ้างครูเลยพี่
ฮะ
ผมจ้างครูเลยอ่ะผมจ้างครูมาลงเซิร์ฟเลยอ่ะ
ฮะ
อนุบาลฝึกหัดนักเลงเหรอ
ใช่ผมจ้างครูมาลงเซิร์ฟเลยพี่ ไม่มีคำหยาบ จ้างครูมาลงเซิร์ฟเลยจบเลยพี่
แล้วถ้าครูโดนด่าโดนเด็กด่าแทนนะ
ไม่เดี๋ยวครูก็อบรมเอามี
เด็กอะไรจะด่าเด็กไม่มี
ใช่ไม่มีเดี๋ยว
เด็กอะไรด่าไม่มีหรอก
ใช่มีแต่ครูนี่แหละ
มี เคยเจอเลยที่โรงเรียนตอนสมัยเด็ก
เพราะกูเคยบอกแล้วลูกใครมาด่าลูกกูว่าพ่อมันโดนตีนแน่กูเคยบอกอยู่
<laughs> ไอตีไงพี่ไอตีคนแรกเลยไอตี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 
อะไรไม่มีลูกไม่มีลูก
ไอตีไอตีสอนน้องสกายไปทางที่ไม่ดีพี่ผมเห็นผมฟ้อง
ไม่เคย
มีหลายเรื่องเลยมึงอ่ะ
ถามน้องสกายก็ได้ ถามน้องสกายไป
พาไปจีบสาวอ่ะมึงอ่ะ
อะไรที่มันไม่ดีบ้าง
ดอกแรกเลย
อ้าวมันบอกอยู่
ใช่
แต่ว่ากายมันไม่คุยด้วยไง
คนเรามันก็ต้องโตปะ ใช่ปะมันก็ต้องจีบสาวปะวะ
ตัวพี่ดูดิพี่ดูดิ
คนเรามันก็ต้องโตป่ะแต่มึงอาจจะไม่ได้โตแล้วพูดแบบเนี้ย มันไปอยู่ไหนแล้วล่ะ
มันวิ่งหนีไปแล้วพี่ สอบรีบไม่สอบรีบไม่รีบไม่ผ่านเหรอตอนนี้เขาเขาเน้นคนที่มี character มากขึ้นกว่าเดิมอ่ะแบบพูดอย่างเดียวกล้าแสดงออกอ่ะ ไอ้แจ็คกูมีสายนะ ว่าพวกมันอยู่ไหนอ่ะ
สายอะไรครับ
สายใน
ใครครับ
แก๊งไอ้เป็ดอ่ะ
ว้าวเจ็ดเดือนแล้ววะแวว
ไอ้กูโทรหาไปแป๊บนึง
ใครวะไอเคเหรอ
เปล่า สายลับเลยอ่ะ
โอ้พี่
เอ้ย ตอนนี้อยู่ไหนพวกมึงอยู่ไหน
เดี๋ยวไอเดี๋ยวกลับไปที่เดิมพี่เดี๋ยวจะกลับไปที่เดิมกัน
ที่ไหนที่เดิมที่ไหน
ไอที่ที่เรียนไงพี่
ที่เรียนเดี๋ยวมันจะกลับไปที่เดิมที่เรียนไปไอ้บัด
ที่เรียน
เออที่ที่เรียนหนังสืออะ
อ๋อเอ้ยวันนี้คนมันเพิ่มนะวันเนี้ย
สายกูไปกันสุดปะ
หน้าเมื่อวานอ่ะใครอ่ะสายอ่ะ
คือเมื่อวานอะเมื่อวานอะไอ้เหี้ยไอเคอะกูจะเอาอาวุธมันหายก็ได้นะคือมันบอกกูหมดเลยว่าไอเคยังไม่ได้เอาบัตรประกัน
อ๋อ
แต่ว่าชิวๆอะ ไม่รู้พวกมันจะสงสัยหรือเปล่าถ้าสงสัยก็แปลกเพราะกูไม่ได้ไปพูดอะไรเลยอะ
ผมอยากกินแคปสโตอะพี่อาหารทะเล
คือเหี้ยอะไรวะหาของแดงที่มันยาก
ที่ไหนวะ
สายสาม
ๆแถวบรมปะ
บรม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 
<laughs> มึงเป็นเหี้ยอะไรกับบรมไว้สัส
อาหารทะเลแบบโคตรน่ากินอ่ะพี่พี่กินอาหารทะเลได้ปะ
กูแพ้กุ้งกูเคยชนะมันนะกูเคยคิดที่ที่จะสู้มันอะแต่ตอนนี้กูรู้สึกว่ากูสู้ไปกูยิ่งเจ็บตัวฟรีว่ะไอ้เหี้ย
ถ้า
กูกินได้แต่กุ้ง เอ็ม เค อ่ะไม่ค่อยคันนะ
ที่ร้านอะไรนะแจ็คร้านอะไรนะ
แคปสโตครับ ปูอ่ะปูแล้วก็สโต
แครปสโต อยู่ที่ไหนวะ
ใช่ครับ C R A B อยู่สายสามครับพี่ ผมเห็นพีทอีทแหลกไง
มันสโตนานว่าถ้าสโตนานมันเหม็นข้าวเหมือนกันนะ
กินแบบ สาม
ไม่ผม
ต้องเอา
สี่วันพี่
น่าจะแพ้สารผมน่าจะแพ้สารไอ้กุ้งยิ่ง
สดสดหน่อยไม่เอาสโต
เขาบอกสามสี่วันสั่ง
กุ้งไอ้ที่มันขายอยู่ไอ้
จะได้ไหม
ปูดองหรือว่าอะไรปูหมัก
ไอ้เนี่ยไม่ไม่ไม่กล้าพูดชื่ออะมันเป็นกุ้งที่มันแช่ฟิตอ่ะผมเอามากินแล้ว
<laughs> หมักพี่
เห็นหาเลยนะ
ผมคันทั้งตัวเลยเว้ยแต่ว่าเวลาผมกินกุ้ง
search ไปเจอแต่ที่อะไรก็ไม่รู้
เอ็ม เค อ่ะผมกินได้สองสองสองกล่องเลยอ่ะสองกล่อง
ร้านเครื่องสำอางร้านอะไรเต็มไปหมดเลย
กินได้แบบว่าไม่คันเลยแล้วก็กุ้งแม่น้ำอ่ะกุ้งแม่น้ำผมกินได้กุ้งทะเลผมกินไม่ได้ กุ้งแม่น้ำผมไม่คัน แต่กุ้งทะเลอ่ะคันวันนั้นไปไปหาหมอใช่ไหมแล้วก็สั่งเอ่อ ผัด ผัดข้าวอ่ะ ใส่กุ้งโหไอ้เหี้ยตุ่มขึ้นเต็มหน้าเลยอ่ะเหมือนโดนผึ้งต่อยอ่ะ
รอบหน้ารอบหน้าตีมาเดี๋ยวเราเราไปกินกันครับพี่เนี่ยพี่ตรงพี่ตูนเนี่ย
โอ้ยสัตว์
คันทั้งหน้า
พี่โนพี่เอสอะพี่เอสอะแพ้กุ้งใช่ไหมพี่กินได้หมดใช่ไหมนอกนั้นอะ
กินได้หมดอ่ะ
แม่กูกินได้แต่ต้องเป็นกุ้งแม่น้ำอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็
แม่มึงชอบกินอะไรอ่ะเอางี้เดี๋ยวกูเลี้ยงมื้อหนึ่งพาไปกิน
เฮ้ย
วิดดอมที่สยามไป
ไป
ตรงกันข้ามเลยกูอ่ะแพ้กุ้งแม่น้ำแต่กุ้งอื่นกินได้
เฮ้ย
อะไรนะครับพี่
กูแพ้เปลือกกุ้งแดกไม่ได้เลยเจ็บเหงือก
เออนั่นแหละมันกรอบเกินแล้วพี่ใช่ไหม
ใช่มันแข็งไป
ไม่แล้วใครกินเปลือกอะพี่
อ๋อ
ก็ถึงว่าไง อยากจะแพ้กับพวกมึงด้วยไงแต่นึกไม่ออกว่าจะแพ้อะไรดี
นั่นเลย เออเห็นแพ้ เออผมแพ้หางกุ้งว่ะพี่ผมกินแล้วมันแบบมันบาดปากอ่ะ
ใช่เหรอ ปลายหางใช่ปะ
มันแทงอ่ะ มันแทงอ่ะ
ไปว่าแจ็คไปว่าเดี๋ยวนัดวันไปไปไปดิไปปะ
เดี๋ยวรอตีลงมาให้พี่เดี๋ยวรอ
นี่นี่นี่
อ่าเดี๋ยวรอติดลง
ตีลงมา
ร้านร้านวิดดอมอ่ะมันมีทุกอย่างเลยตั้งแต่อาหารไทยยันฝรั่งยันญี่ปุ่น
มาพี่ งั้น สัญญาก่อนพี่คือเราเรา เราไปกันใช่ไหมเราจะไปกินข้าวก่อน
อืม
เดี๋ยวไปรอบนี้โรงแรมห้าดาวเลย
เราจะไม่เรา เราจะไม่เข้าบ่อนกันพี่
ได้ไปกินข้าวก่อน
เข้าตอนเย็นไงตกเย็นเข้าบ่อนไง
ไม่แต่พวกมึงอาจจะตื่นหรือเปล่าไอ้เหี้ยที่เขาพาไปกินอ่ะพวกมึงอาจจะตื่นช้าไอ้สัตว์
กูบอกเลยไอ้ที่ ไอ้ที่กูเลี้ยงไปตกเย็นพวกกูเอาคืนหมดเลยนะพร้อมดอก
ทำไมต้องเปลี่ยน mindset ไอ้ตี
ใช่ต้องเปลี่ยน mindset ไอ้ตีอะพี่
ตื่นก็คือตื่นปลุกก็คือปลุก
คือมันเป็นคนขี้เกียจอะไอ้ตีอะมันเป็นแบบนี้ตลอดพี่ตอนผมไปเที่ยวใช่ปะ
ติดเขาเขาเล่นบาคาร่าด้วยเขาติดบาคาร่าพี่
มันมันมันเป็นแบบเนี้ยคือมาทุกครั้ง
เติม
ใช่เหรอมัน
อะพี่ต้อง
น้ำมันเติมน้ำมันยัง
เล่นบาคาร่าด้วยเหรอ
ใช่ต้องได้เล่น
นะครับสำหรับ
เขาติดบาคาร่า
ไพ่อะ
ติดบาคาร่าพี่พี่ดูทรงก็ดิทรงก็เหมือนคนรักเล่นชอบเล่นพนันนะพี่
อยู่โรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาล
เนี่ย อะไรก็เป็นการพนันไปหมดทุกอย่างเลยอะ
ไม่น่าเหมือนนักเล่นพนันนะเหมือนพวก
เออเติมน้ำมันอ่ะเติมน้ำมันให้แกกูเป็นเด็กเดินแกอยู่แล้ว
เหมือนพวกเหยื่อ
ฮะ
เหยื่อการตลาดอ่ะ
มันมันคือคิดว่าผมมาพวกผมมาเล่นกันไม่เป็นมันก็เลยแบบจะหาตังค์เล่นฟรีไงไอ้ตีอะ
ใช่ ใช่
มันจะกินตังค์แบบน้องๆอะหรือไม่ก็กินตังค์ผมอะ
แล้วสุดท้ายก็โดนเขาแดก
ใช่สุดท้ายโดนเขาแดก
มันชอบทำเข้มไอ้ตีอ่ะพี่ดูดิตอนเนี้ยเออตอนไม่อยู่ตอนแบบเนี่ยอยู่อย่างเงี้
ฟอร์มเซียนอะฟอร์มเซียนนี่คือเขาเลย
ไม่
ใช่ใช่
ยมันฟอร์มเซียนอยู่แล้วอ่ะ
พี่ พี่จำได้ปะวันวันนั้นที่มันไปเล่นแล้วแบบว่ามันบอกว่ามันแบบว่าจะไปแข่งแข่งโป๊กเกอร์อาชีพอะไรประมาณเนี้ยวันนั้นพี่เห็นหน้ามันหงอยเป็นหมาปะ ที่ไปเล่นกับรุ่นใหญ่อะพี่วันนั้นอะ
เห็น กูเห็นมันเบะอยู่แล้วมันจะร้องแล้วก็ต้องโยนชิปคืนให้มันเล่นต่อ
โป๊กเกอร์อาชีพ โป๊กเกอร์อาชีพ
มันบอกว่าเนี่ยกลับไปบ้านอาหมวยข้าวแน่เลย
ใช่ใช่ใช่
หมดตังขนาดนี้ละ
เนี่ยมันมาได้วันท้ายปะใช่ปะ
ไม่มันได้วันที่เขาโยนชิปเขาให้มันไอ้เหี้ย
บ้าให้ กูไก่แม็กให้มันไปสามรอบต้องมีห้าหมื่นนะ
อ๋อ
ใช่ผมก็โยนให้มันพี่หมื่นสองหมื่นอะโยนให้ตีอะ คือที่มันได้มันโดนโยนชิปให้ไงให้มันเล่นต่ออะไรประมาณเนี้ย
แต่ส่วนเนี่ยกูฟื้นเพราะว่ากูยกเขาโรเบิร์ตมา
เออ
ผมไป
ดอกเดียวอ่ะ
พี่ ไปซื้อข้าวมาแป๊บเดียวกลับมาเอ้าพี่ตูนฟื้นแล้วเหรอเนี่ย
โอ้ยแล้วดอกนั้นนะผมไม่โดนพี่ผมผมรวยตายเลยนะเว้ยพี่วันนั้นอ่ะ
ใช่ ตายเลยเหรองั้นอย่ารวยนะเว้ยอันลำบากนะ
ใช่
ไอ้ตี ตีไปเร็ว เอ้าไอ้เหี้ยหายไปไหนเนี่ย ไอ้สัตว์ ไม่เห็นไอ้ตีป่ะไอ้ตีอยู่ไหนเนี่ย
ขับรถออกไปแล้วลุง
ส่งใครเนี่ย
มึงกูเองไอ้เฮียจะใครอะไอ้สัตว์
ใครเนี่ย อ้าว
โหอยู่ๆก็ออินมาอย่างเงี้ย
โทษที
ไม่มึงจะมาไหมเนี่ย
มาไหน
เหมือนโยนทิ้ง
มาไหน
เลยคิดว่าเอ้ยมันน่าจะแบบบัฟแน่นอนใช่
ไปโรงพยาบาล
แล้วไก่
ไหม
เออเพราะตอนเพราะพี่แม็กอะโดนโดนโดนผมจับบัฟไปสองสองทีสามทีมั้ง
ไก่ไก่
ไป
แล้วแกไม่บัฟเลยเว้ยหลังจากนั้นอะโอ้โหผมโดนแกแบบ
ไปโรงพยาบาลไปแจ็ค
โคตรหยาบอะ
เริ่มเข็ดแล้วไงตอนนี้ไม่กล้าบัฟแล้ว
รถเสียพี่รถเสีย
เออไปรถสิ
เจ เค จันทร์อังคารพวกกู เจ เค จี ที อาร์ พวกกู วี เอ เค กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน จี ที เอ จันทร์อังคารพวกกู เจ เค จี ที อาร์ พวกกู วี เอ เค กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน จี ที เอ